วันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นวันแรกของซันนะครับที่ทำการไลฟ์ TikTok นะครับก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับอันนี้คือซันกดสุ่มนะครับ แล้วเขาก็เหมือนกับชวนไปไลฟ์บ้างชวนไป PK บ้างนะครับบางคนก็ให้ประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะก็ถือว่าประทับใจกับเพื่อนใหม่ๆทุกคนมากๆนะครับ คือตอนที่เรากดสุ่มไปเนี่ยเราก็ไม่ได้เลือกหรอกว่าใครเป็นใครนะครับเน้นว่าใครสุ่มเข้ามาก่อนก็คุยกับคนนั้นซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้ในเรื่องของการใช้ฟังก์ชันต่างๆรวมไปถึงกฎกติกาต่างๆเราก็มาถามเพื่อนๆในไลฟ์เนี่ยแหละครับและส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยห่วงความรู้นะเขาก็เหมือนกับเป็น community อันนึงที่แนะนำเราดีมากๆเลยนะครับ แต่ในส่วนของซันเนี่ยเวลาสุ่มซันชอบเจอเด็กครับบางทีก็ทำตัวเป็นครูแนะแนวบ้างนะครับน้องก็ ฮาฮาบ้างขำๆบ้างกันไปเนาะแต่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยอย่างน้อยอ่ะเรา PK เป็นและเราไลฟ์เป็นและเราทำตัวเป็นเหมือนกับผู้จัดที่แบบว่าชวนคนนู้นคนนี้เข้ามาได้แล้ว แม้กระทั่งแบบว่าลองฝึกไลฟ์4คนอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เหมือนกับเชิญน้องๆที่หน้าตาดีๆอะไรอย่างเงี้ยมาร่วมไลฟ์ด้วยนะครับอย่างน้องคนนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะครับหล่อด้วยนะฮะ นี่เราก็เลยชวน4คนมาเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะบางคนก็ยังมีแฟนคลับน้อยอยู่หรือบางคนเนี่ยก็มีแฟนคลับเยอะเลยก็มีนะครับ ในวันนี้เนี่ยซันก็ตั้งเป้าไว้ว่าซันจะทำการไลฟ์คู่หรือว่าทำการ PK เนี่ยประมาณ10 คนด้วยกันนะครับ เนี่ยเราก็เจอเหมือนกับชาวต่างชาติด้วยนะครับเขาเหมือนกับพูดภาษาไทยไม่เป็นตอนแรกซันก็ไม่รู้ว่า จะทำคอนเทนต์ไปทางไหนหรือว่าจะพูดคุยกับเขายังไงนะฮะแต่ว่าการเล่น TikTok เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องพูดภาษาเขาได้นะฮะขอให้เรา มีความสนุกความฮาแล้วก็อยากจะสร้างเสียงหัวเราะเนี่ยเขาก็สามารถ ประคองเราไปได้เหมือนกันนะก็ไม่จำเป็นต้องมีภาษาที่ดีเสมอไปนะครับ นี่รวมถึงคนนี้นะครับก็แนะนำดีมากๆเลยนะ เราก็ไม่เปิดเผยหน้าที่แท้จริงนะครับให้เขาแบบว่า โดนแกล้งอะไรอย่างนี้นะให้เขาทายนู่นทายนี่นะฮะเขาก็ยังมาเล่นกับเรานะครับ รวมถึงน้องคนนี้ครับเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นกับเราเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนแรกเขานึกว่าเราชวนเขาเข้าไปดูในไลฟ์เฉยๆแต่กลับกลายเป็นว่าเล่นด้วยกันเฉยเลยนะฮะพอเราเริ่มจัดเป็นแล้วนะฮะคราวนี้แหละฮะเราก็สามารถเลือกคนได้นะเราก็เข้าใจมากขึ้นครับว่า วิธีการเลือกคนเนี่ยมันก็สามารถเลือกได้นะโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันก็ได้แต่เขาจะมี list ครับว่าอยากให้คนไหนเข้ามา PK หรือมาไลฟ์ด้วยกันกับเรานะครับโดยครั้งนี้เนี่ยซันก็ลองเลือกมาเป็นอีก4คนนะครับ น้องๆเขาก็มาจากต่างจังหวัดบ้างนะครับ ภาคเหนือบ้าง ภาคตะวันออกบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็คุยๆกันไปครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ภาษากลางกันนะก็คือไม่ได้ใช้ภาษาเหนือภาษาอีสานหรือภาษาภาคอะไรท้องถิ่นอะไรของเขานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพูดภาษากลางเนาะ บางคนก็เป็นนักศึกษา บางคนก็เป็นนักร้องนะฮะ มีหลากหลายอาชีพเลยนะฮะอยู่ในนี้ นอกจากการเล่นที่มันอาจจะสร้างรายได้สำหรับบางคนนะ แต่ที่ซันเล่นวันแรกเนี่ยก็คือโอ้โหเหมือนเปิดโลกเลยเพื่อนๆ ได้รับประสบการณ์จากหลากหลายอาชีพนะครับ ที่เขามาแนะนำเราหรือว่าสอนเราอะไรอย่างนี้นะฮะ จนมาสุดท้ายครับ ได้เจอกับพี่สาวตัวเองนะครับ ตอนแรกก็กะจะลงไลฟ์แล้วล่ะนะฮะ แต่พอเห็นพี่สาวตัวเองไลฟ์นะครับ ซึ่งซันก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่จ๋าก็เล่นด้วยนะฮะ ก็เลยชวนเจ๊แกมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็เลยเหมือนกับชวนน้องๆนะครับ ที่มีความรู้ด้านนี้นะครับ มาสอนเรานะฮะ และสุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะฮะ รวมถึงแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ส่งของขวัญมาให้ซันครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีวันหนึ่งฮะ ขอบคุณมากๆครับ